ข่าววันนี้ฮือฮาสะเทือนวงการสงฆ์เมื่อสำนักพุทธออกมาขยับเตรียมเสนอร่างกฎหมายใหม่ พระที่ปาราชิกไม่ใช่แค่สึกแต่อาจติดคุกด้วยนะจ๊ะ ทั้งหมดนี้เริ่มจากนางคนหนึ่งสีกากอล์ฟที่ไม่ได้ถือพานมาไหว้แต่ถือมือถือมาไถพระสงฆ์สะเทือนทั้งวงการ จะบอกให้นั้นเธอไม่ได้แจกพระไตรหรอกนะ แต่แจกคลิปแบบ Full HD จุกๆจนจีวรพระผู้ใหญ่หลุดกระเจิงหลายรูปเลยทีเดียว นั่นแหละครับ หลังจากคลิปหลุดพระหลายรูปต้องสึกแบบฉุกเฉิน ไม่ใช่เพราะโดนตั้งข้อหานะ แต่โดนตั้งคำถามจากญาติโยมว่าเหลือพระดีๆให้กูกราบไหว้มั้ง เฮ้ย ตอนบวชก็บอกว่าอยากปฏิบัติธรรม พอเจอสีกาเข้ามากับปฏิบัติแบบแนบเนียนเลยทีนี้ ทางตำรวจพบคลิปและภาพกว่า 80,000 ไฟล์ในโทรศัพท์สีกากอล์ฟหลายคนฟาดนี่มันมารศาสนาชัดๆ ใช่ สีกากอล์ฟมีความผิดอยู่แล้วกูไม่เที่ยง แต่ถ้าพระสงฆ์อยู่ในศีลในธรรมก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอก นี่แหละครับ สมัยก่อนพระทำผิดสึกแล้วก็หายไป แต่กฎหมายใหม่อาจได้หายไปอยู่ในเรือนจำ เพราะศีล 227 ข้อสำหรับพระบางรูปคงไม่พอ คงต้องมีลูกกงมาคอยเตือนใจกันบ้างแล้วล่ะครับ ตอนนี้